กลางดึกคืนนี้บรรยากาศภายในวัดป่าสะแกเงียบสงัดปราศจากเสียงใดๆเว้นแต่เสียงลมที่โยกยอดไม้เหนือกุฏิที่ดังสู้ซ่าให้ชวนวังเวงใจ กลิ่นหอมเย็นๆของดอกแก้วโชยเข้ามาในกุฏิ ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ จะว่าหอมมันก็หอมจะว่าเหม็นมันก็เหม็นอยู่เหมือนกัน แต่แน่ๆมันทำให้ผมนึกถึงผีตาย ด้วยต้นแก้วภายในวัดแห่งนี้พบมากแถวบริเวณเชิงตะกอนเผาผี ผมรู้สึกตัวตื่นมาได้สักพักแล้ว ท้องรู้สึกปวดแน่นอึดอัด บางทีมันก็ร้อนวูบวาบเหมือนมีลูกไฟวิ่งวุ่นภายในนั้น เวรเอ้ยเมื่อตอนเย็นไม่น่าไปล่อมะขามข้างโบสถ์กับเขาเลย ผมนึกโมโหตัวเองพางนอนพลิกตัวไปมาและพยายามข่มตาให้หลับต่อทำเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผ่านไปได้สักพักอาการปวดท้องมันก็แผ่ซ่านไปถึงง่ามก้น ผมพยายามอดทนไว้ หากพวกมันก็ทำตัวเหมือนเหล่าทหารแตกทัพ เคลื่อนตัวไปประชิดติดกำแพงเมือง ผมต้องเกงฝืนเต็มกำลังเหงื่อเม็ดโป้งผุดผายขึ้นเต็มหน้าทั้งที่อากาศยามดึกเย็นเยือกขนตามร่างกายลุกสู้ๆอดทนไว้ลูกเดี๋ยวมันก็หายไปเอง ผมบอกกับตัวเองครั้งที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ แล้วนอนนิ่งๆพยายามลืมอาการปวดที่รุมเร้า มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าสถานการณ์ภายในวัดตอนนี้มันน่ากลัวขนาดไหน เจอดีกันแทบไม่เว้นวันเดี๋ยวคนโน้นเจอคนนี้เจอ บางคนเห็นแวบๆตอนโผเพบางคนได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามหลัง แต่พอหันหลังไปมองกลับไม่เห็นใคร บางคนก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าคุ้งตลบอบอวนเวียนอยู่ใกล้ๆ และบางคนก็โชคร้ายเห็นเป็นตัวเป็นตนเลย เป็นเด็กประถมร่างอวบสวมเสื้อผ้าขาวสะอาดต่างจากเด็กวัดทั่วไปวิ่งเล่นหลบๆซ่อนๆอยู่แถวหมู่เจดีย์เก่าหรือไม่ก็ทางกุฏิร้างท้ายป่าช้านู่น เฮ้ย คิดเองก็หลอนเองผมนอนเก่งหันหลังให้เพื่อนหลอดต่อไป เวลานี้ผมเลยอยากย้ายส้วมจากป่าช้าให้มาตั้งอยู่ที่หน้ากุฏิเสียเหลือเกิน แม้มันจะส่งกลิ่นเหม็นอย่างร้ายกาจในภายหลังก็ยอมละ หลังจากฝืนอั้นอยู่พักใหญ่โดยถือคติที่ว่าพออั้นมากๆเดี๋ยวมันก็หายปวดไปเอง อาการปวดท้องค่อยดีขึ้นตามลำดับ ผมค่อยยิ้มออก แต่หัวสมองเจ้ากรรมยังคิดถึงไอ้หมอนั่นอีก สาเหตุที่มันตายก็เพราะมาเที่ยววัดแท้ๆ ถ้าวันนั้นไอ้เต้ยมันไม่มาหาไอ้แสงกับไอ้สองหัวโจกประจำวัดเรื่องราวหลายๆคงไม่เกิดขึ้น แล้วไม่นานอาการปวดมันก็ลุมเร้าขึ้นมาอีก กำแพงด่านสุดท้ายเหมือนกำลังถูกเหล่าทหารข้าศึกทุบตีอยู่ ท้องร้อนวูบวาบลำไส้เขม็งเกลียวเหมือนถูกบิด โอ้ยมันจะไม่ไหวแล้ว ผมคร่ำครวญกับตัวเองก่อนจะฝืนตัวลุกขึ้นจุดตะเกียง แสงสว่างช่วยให้มองเห็นอะไรได้ถนัดตา ข้างๆไอ้หลอดนอนหลับอุตุมีความสุขอย่างน่าอิจฉา ทำไมมันไม่ปวดท้องบ้างวะ เมื่อเย็นมันก็ตะกุมตะกามกินมะขามหวานเหมือนกัน แถมยังกลับมาซัดขนมจีนน้ำยาไปอีกถึงสองจาน ธาตุแม่งแข็งชิบหาย หลอดหลอด ผมสะกิด เงียบไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น มันนอนนิ่งเหมือนหมาตาย ผมเปลี่ยนจากสะกิดเป็นเขย่า หลอดเร็วกูจะไม่ไหวแล้ว คราวนี้มันสะดุ้งตื่นหันซ้ายแลขวางัวเงียทำหน้างงๆ ปลุกทำไมวะ ไปเป็นเพื่อนกูหน่อยกูปวดท้อง มันหยุดขยี้ตามองผมอย่างเซ็งๆ ตูดไม่ติดกันซะหน่อยใครปวดคนนั้นก็ไปสิง่วงจะตายหา ไอ้หลอดว่าแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนต่อ แต่กูกลัวผี ผมบอกไปตามตรงขณะนั้นเสียงต้นไผ่เสียดสีกันดังออดแอดออดแอดจากด้านนอกกุฏิ กับเสียงนกเข้าแมวที่ค้างฮือฮือที่ฟังดูขายคนแก่ใกล้ตายก็ดังขึ้นเพิ่มความหลอนเข้าไปอีก เรื่องราวของผีไอ้เต้ยเด็กกุงญาติห่างๆของไอ้สองไอ้แสง ก็ยิ่งชัดขึ้นในมโนนึก นะนะหลอดมึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อย งั้นก็อันเอาเดี๋ยวไม่นานก็สว่างแล้ว ไอ้หลอดพูดยังกับว่าอีกสิบนาทีจะเช้าเสียอย่างนั้น ผมดึงตัวมันขึ้นมาใหม่ กูอั้นมาเป็นชั่วโมงไม่ไหวแล้วว่าเขื่อนกูจะพังแล้ว ไอ้หลอดจ้องหน้าผม มึงเชื่อที่เขาพูดกันเหรอถ้าจริงป่านนี้หลวงตาจัดการไปนานแล้วอีกอย่างอยู่วัดมาเป็นปีแล้วยังไม่ชินอีกหรือ ผมพยักหน้าแบบไม่ต้องคิด ถ้าปวดก็รีบๆไปซะ มันทิ้งตัวลงไปนอนอีกเป็นหนที่สอง ผมคิดหนักเอาไงดีวะเนี่ยข้าศึกก็มาจ่อที่หน้าประตูด่านสุดท้ายแล้วด้วย แถมภาพจินตนาการของผีไอ้เต้ยเด็กกุงที่มาจมน้ำตายเมื่อไม่นานนี้ก็ยังปรากฏชัดในความคิด ส่วนไอ้หลอดเพื่อนเกอมันก็แหลงน้ำใจชิบหาย ในเมื่อไม่คิดจะช่วยกูงั้นมึงก็เจออย่างนี้แล้วกัน ผมบ่นกับตัวเองก่อนจะถลกกางเกงลงนั่งยองๆค่อมไปที่หน้ามัน พันได้จังหวะที่เราฆ่าศึกภายในส่งเสียงคำรามเตือนอยู่พอดี ทั้งเสียงและกลิ่นพวยพุ่งออกไอ้หลอดสะดุ้งตกใจพงกหัวขึ้นหน้าของมันจึงฟาดเข้ากับง่ามก้นและไข่ผมเข้าเต็มๆมันร้องโวยวายลั่น ไอ้ชิบหายเต็มปากกูเลย มันเอามือเช็ดหน้าถูปากเป็นการใหญ่แล้วด่าผมอีกเป็นชุด พี่เรนชิบหายมึงนี่ ก็มึงไม่ไปเป็นเพื่อนกูนี่หวะผมตอบกลับ ไม่รู้กี่โมงกี่ยามแล้วแต่คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าเที่ยงคืน บรรยากาศรอบกายมืดตื้อและเย็นเยือก ไอ้หลอดเดินถือไฟฉายออกหน้าผมเดินหนีบก้นเกาะหลังเหมือนเห็บหมา ไฟฉายเจ้ากรรมก็ติดติดดับดับต้องเอามือตบเคาะกระบอกไฟฉายอยู่เป็นระยะ แถมระหว่างทางนกฮูกบนยอดไม้ยังส่งเสียงร้องอุกอูกเหมือนแกล้งให้ตกใจอีก พลอยให้อกสั่นขวัญผวาอยู่เป็นระยะ ยิ่งพอเข้าใกล้ฐานหรือส้วมหลุมที่อยู่ชิดติดป่าช้าขาผมก็ชักก้าวไม่ค่อยออกจนไอ้หลอดต้องหันมาเร่ง เดินเร็วๆหน่อยสิวะ ผมเร่งฝีเท้าขึ้น ทว่าพันนั้นเองผมก็รู้สึกถึงไอเย็นเยือกที่ลอยผ่านเฉียดตัวไป ขายมีแรงพลังงานลึกลับปล่อยไอเย็นนั้นออกมา ใจผมกวัดถึงไอ้ผีเต้ยขึ้นอีกแล้ว แต่ในที่สุดไอ้หลอดก็พาผมไปถึงจุดหมายส้วมหลุมอยู่ตรงหน้าผมรีบถลาเข้าไปทันทีเลือกห้องริมสุดจากสามห้องเพราะห้องนี้มันอยู่ใกล้วัดมากสุด รออยู่แถวนี้นะโว้ย ผมเอ่ยกับเพื่อนเกอ ง่วงก็ง่วงยังต้องมายืนตากยุงดมขี้มึงอีกถ้าช้าไม่รอโว้ย มันบนอุบผางส่องไฟฉายเข้าไปในห้องให้ผมได้วางเท้าบนแผ่นไม้กระดาน ไม่ให้ขาพัดตกลงไปในร่องกลิ่นเหม็นโชยขึ้นเตะจมูก ผมปิดประตูโคมเอาลวดพันกับตะปูปลดกางเกงอย่างเร็วไว แล้วทุกอย่างก็ไหลบาเหมือนเขื่อนแตก ผ่านล่องไม้กระดานลงไปรวมกับพวกเดียวกันในก้นหลุม ผมรู้สึกโล่งสบายตัวตามลำดับ นึกขอบใจเพื่อนหลอดอย่างสุดซึ้งที่ยอมมาเป็นเพื่อน ถึงแม้มันจะเคยรวมหัวกับคนอื่นแกล้งผมอยู่บ่อยๆแต่เวลามีปัญหามันก็ช่วยผมเสมอ สมเป็นเพื่อนรักที่นอนด้วยกันทุกคืนแท้ๆทว่าผ่านไปไม่ทันไรเสียงไอ้หลอดเหมือนจะเงียบไปแล้ว หลอดมึงอยู่หรือเปล่าวะ ใจผมชักเต้นไม่เป็นปกติขึ้นมาอีกครั้ง หลอดมึงอย่าล้อเล่นนะ เงียบข้างนอกเงียบกริบเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆหลงเหลืออยู่ แสงไฟที่เล็ดลอดผ่านตามรูสังกะสีที่เห็นในตอนแรกก็ไม่เห็น ไอ้หลอดมันเล่นผมซะแล้วก็มั้ง ผมชักนั่งไม่เป็นสุขมืดก็มืดไฟฉายก็ไม่มีผีก็เหียน แล้วจะกลับกุฏิยังไงวะเนี่ยไอ้หลอดนะไอ้หลอดไอ้เพื่อนเฮงซวย แต่ลึกๆผมก็ยังหวังว่าเพื่อนจะไม่ทิ้ง ไอ้หลอดเลิกเล่นได้แล้ว ผมตวาดมันพร้อมกับพยายามเร่งของเสียที่ค้างอยู่ให้ออกให้หมด ทว่าทุกอย่างก็ยังคงเงียบอยู่เช่นเดิมมันเงียบเสียจนได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเอง เอ๊ะหรือมันจะแอบกลับกุฏิไปแล้วจริงๆวะผมพยายามนิ่งเงี่ยหูฟังเสียงเคลื่อนไหวที่ภายนอก แล้วในความเงียบงันนั่นเองเหมือนจะมีใครเอาเล็บมาขูดลากไปกับแผ่นสังกะสีเบาๆ ผมขนลุกเกลียวไม่แน่ใจว่ามันมีเสียงนั้นจริงๆหรือเพียงเพราะหูฝาดหลอนไปเอง จึงรวบรวมสติเอาหูแนบเข้าไปใกล้ๆแผ่นสังกะสีพันเสียงตับแก่ก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งจนผมสะดุ้งโหยงเล่นเอาขี้หดตดหายในฉับพลัน ไอ้ตุ๊กแกบ้าตกใจหมด แต่ในความตกใจนั้นผมก็สังเกตเห็นแสงไฟวับแวมผ่านรูสังกะสีเล็กๆเข้ามาอีกครั้ง ใจผมค่อยมาเป็นกอง เลิกเล่นเถอะโว้ยมึงคงตกใจเสียงตุ๊กแกสิท่าถึงได้เปิดไฟฉาย ทว่าสิ้นเสียงผมแสงไฟฉายก็หายไปทันที เหมือนไอ้หลอดต้องการแกล้งผมให้ถึงขีดสุด มึงจะล้อเล่นไปถึงไหนวะบรรยากาศยิ่งน่ากลัวอยู่ โคม ผมตกใจสะดุ้งโหยงรีบเอามือกำขอบกางเกงขึ้นเตรียมพร้อม ไขมันถีบประตูห้องข้างๆวะ แต่ลึกๆก็ยังคิดว่าเป็นฝีมือของไอ้หลอด เป็ดเอ้ยมึงเลิกเล่นสักทีเถอะถ้าขืนยังทำอีกต่อไปกูจะไม่พูดกับมึงเลย แสงไฟฉายลอดผ่านรูสังกะสีเข้ามาอีกก่อนจะมีเสียงตอบกลับมาเหมือนสำนึกผิด ไม่เล่นก็ได้ เสียงที่ตอบกลับมามันแปลงแปลกๆจนผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช่เพื่อนเกอ ไอ้หลอดทำไมมึงต้องทำเสียงยืดยาวด้วยวะ แต่แทนที่มันจะตอบกลับมาทุกอย่างกลับเงียบงันลง แล้วแทบจะเป็นเวลาเดียวกันกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนมีซากอะไรตายโชยมากระทบคานปราสาท ราวกับมีใครยกศพมากองไว้ที่ข้างส้วม หลอด มึงหรือเปล่าวะ ผมถามออกไปอย่างติดติดขัดขัด ทั้งที่ชักแน่ใจว่าถ้าลองกินมาแบบนี้คงไม่ใช่ฝีมือของไอ้หลอดเป็นแน่แท้ ภาพของไอ้เต้ยเด็กกุงผุดขึ้นมาหลอกหลอนอีกครั้ง อยู่ไม่ได้แล้วโว้ย ผมบอกกับตัวเองทั้งที่ยังขี้ไม่เสร็จล้นลานปลดลวดออกจากตะปูขณะมืออีกข้างดึงรั้งกางเกงไว้ ทว่ายังไม่ทันได้เปิดประตูเสียงทุบสังกะสีเกือบรอบด้านก็ดังเล่ารัวทีขึ้นพร้อมกัน เท่านั้นแหละผมทะยานพุ่งใส่ประตูไปเต็มแรงจนเสียงดังโคมสนั่น ช่วยด้วยผีหลอก ผมแหกปากลั่น พอออกจากส้วมได้ผมก็สับตีนแตกไปทั้งมืดๆตะลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวขี้จะติดตูดกางกงกางเกงหลุดเหลือแต่กางเกงในผมก็ไม่สน เสียงไอ้หลอดร้องดังอยู่เบื้องหลัง รอกูด้วย แต่ผมก็ไม่คิดแม้แต่จะเหลียวหลังไปมองด้วยเกรงว่านั่นอาจจะไม่ใช่คน ผมวิ่งผ่านดงไม้ทะมึนไปได้ไกลพอสมควร ทว่าน่าแปลกผมกลับมองไม่เห็นกุฏิสักหลังแถมหมู่ไม้สองข้างทางก็ดูจะทึบทะมึนไม่คุ้นตา ทว่าก่อนที่ความคิดจะเตลิดไปไกลสายตาผมก็มองเห็นแสงไฟตะเกียงวับแวมจากกุฏิหลังหนึ่งเข้าพอดี ผมดีใจรีบตรงดิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือทันที ช่วยด้วยครับหลวงพี่ผีหลอกผม ผมก้าวขาจะก้าวขึ้นบันไดกุฏิ ทว่าต้องชะงักกึกเมื่อแลเห็นผีไอ้เต้ยยืนรออยู่บนนั้นใบหน้าขาวซีดสยะยิ้มให้ ทิ้งมาเล่นเป่ากบบนโกดังก่อนสิ ผีไอ้เต้ยพูดเสียงยานคาง ผมยืนส่ายหัวดิกใจสั่นสะท้านแทบทะลักออกมานอกอก และคำว่าโกดังทำให้ผมมองหาแสงตะเกียงในทีแรก ทว่าคราวนี้มันกลับมืดตื้อไม่มีไฟสักดวง แล้วไอ้ที่คิดว่าเป็นกุฏิพระมันกลับเป็นโกดังเก็บศพหลังใหญ่ นี่ผมวิ่งมาผิดทางเสียแล้วแทนที่จะวิ่งกลับกุฏิแต่ดันหลงทิศวิ่งเข้ามาที่ป่าช้า เวรละ ผมหันหลังกลับออกตัววิ่งแต่ผีเด็กกุงก็กระโจนตุบวิ่งไล่หลังตามมาติดๆอ้าวจะรีบไปไหนเพื่อนมาเล่นเป่ากบกันก่อนสิเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ผมแหกปากลั่นร้องช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งสุดชีวิตเพื่อตรงกลับเข้าอาณาบริเวณวัด หากวิ่งไปได้สักพักทางข้างหน้ากลับไม่ใช่อีก หนทางมันรกและทึบทะมึนเหลือเกิน ผมวิ่งมะงุมมะงาหราหลงไปทางไหนอีกก็ไม่รู้ วิ่งและวิ่งวิ่งทั้งที่กางเกงยังกองติดอยู่กับข้อเท้าข้างหนึ่ง มันสะบัดกวัดแกว่งไปตามจังหวะวิ่งพันแข้งพันขาแล้วในที่สุดผมก็เหยียบมันจนเสียหลักล้มกิ้งหลุนหลุนตัวจะไหลลงไปตามทางลาดที่เหมือนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของลำห้วยที่มีความลาดชันไม่น้อยกว่าหกสิบองศา ผมเอามือและเท้าจิกพยุงตัวไว้ นี่เรามาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงวะ ผมจำได้ว่าลำห้วยกับป่าช้ามันห่างกันตั้งหลายกิโลเมตร จะหนีเราไปไหนเพื่อนไม่อยากได้ยางวงกับลูกแก้วของเราแล้วเหรอ กลับมาเอาก่อนสิ แว่วเสียงผีไอ้เต้ยดังใกล้เข้ามาจากแนวป่ามืดมิด ผมไม่รอช้ารีบหยัดกายลุกขึ้นพอดีกับที่ร่างตะคุ่มตะคุ่มของไอ้หลอดโผล่มาได้ยังไงก็ไม่รู้ยื่นมือส่งให้ จับแขนกูไว้ไอ้ทิ้งเราต้องรีบไปจากที่นี่กูไม่รู้ว่าไอ้เต้ยเคืองอะไรพวกเรานักหนาแต่กูว่ามันเอาเราถึงตายแน่ คำว่าตายทำเอาผมใจสั่นระทึกรีบทำตามเพื่อนบอก ยื่นมือไปจับแขนมันไว้ ทว่าพอจะฉุดตัวเองลุกขึ้นท่อนแขนเย็นชืดของไอ้หลอดกลับหลุดขาดออกจากตัว ป่าหนึ่งว่าร่างมันเน่าเฟะเปื่อยยุ่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตัวผมหงายหลังผึ่งกิ้งหลุนหลุนตกลงไปในน้ำตุ้มสนัน ส่วนไอ้หลอดที่แขนหลุดยืนหัวเราะชอบใจก่อนร่างนั้นจะกลายเป็นไอ้เต้ยเด็กกรุงหน้าขาว มันขยับปากพูดเสียงยานคางเหมือนคนไม่ได้กินข้าวมาแรมปี มึงต้องชดใช้กู ก่อนร่างนั้นจะกระโจนลงน้ำตุ้ม เฮ้ยผีหลอก ผมแหกปากลั่นตะเกียกตะกายว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งอย่างสุดชีวิตแต่ผีไอ้เต้ยก็ว่ายน้ำฉับๆตามหลังมาอย่างกับเรือเครื่อง ผมสับว่ายหนีจนน้ำบาน อีกฝั่งอยู่ใกล้แค่เอื้อม ทว่าพันนั้นขาข้างหนึ่งก็ถูกมือลึกลับกระชากกลับให้ถอยหลังและดึงลงผมออกแรงพุ่งตัวขึ้นเหนือน้ำผุบผุบโผล่เพื่อไขว่คว้าหาอากาศ ไอ้เต้ยกูขอโทษอย่าทำอะไรกูเลย ผมละล่ำละลักอยู่ในใจขณะกระเสือกกระสนเต็มกำลังแต่มันไม่เป็นผลอะไรเลยตัวผมจมลงจมลงไปยังก้นลำห้วยอันเย็นยะเยือกอากาศกำลังจะหมด ผมกำลังจะตาย แต่จิตใต้สำนึกยังไม่ยอมแพ้ ไม่ได้เราจะตายไม่ได้ ผมใช้แรงเฮือกสุดท้ายถีบตัวเองให้โผล่พ้นผิวน้ำแหกปากร้องลั่นขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ลองเรียกไปอย่างนั้นทั้งที่รู้ว่าแทบไม่มีความหวังว่าจะมีใครผ่านมาได้ยินในเวลานี้ ร่างผมถูกกระชากให้จมลงไปอีกครั้ง ผมเริ่มสำลักน้ำและหมดแรงจะขัดขืน ทว่าก่อนวินาทีสุดท้ายของชีวิตจะมาถึง พันมีเสียงเอะอะพร้อมกับลำแสงเจิดจ้าพุ่งลงมา เฮ้ยไอ้ทิ้งเอ็งมานอนเกือกโคลนในแอ่งน้ำนี้ทำไมวะเอ็งเป็นอะไร เสียงหลวงพี่เจิดดังกึกก้องอยู่ใกล้ๆตัว ตอนแรกผมคิดว่าตัวเองฝันไป ทว่าเงยหน้าขึ้นมองก็พบเข้ากับหลวงพี่เจิดและหลวงพี่ช้างที่ยืนถือไฟฉายค้ำหัวอยู่ ส่วนรอบตัวผมก็หาใช่ลำห้วยกว้างใหญ่แต่อย่างใดแต่เป็นเพียงแอ่งน้ำฝนที่กว้างเพียงเมตรเศษเท่านั้น อ้าวอะไรวะเนี่ย สงสัยผมคงโดนอำนาจลี้ลับของผีไอ้เต้ยเข้าให้แล้ว ผมรีบลุกขึ้นโผเข้ากอดหลวงพี่เจิดด้วยความดีใจก่อนจะละล่ำละลักเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้หลวงพี่ทั้งสองฟัง เขาคงมาล้อเล่นกับเองละมั้ง หลวงพี่เจิดว่าแล้วก็หัวเราะฮือๆก่อนจะพาผมกลับกุฏิไปหาไอ้หลอดจอมแสบที่ทิ้งผมให้ผจญผีอยู่คนเดียว ไอ้เพื่อนเวรกลับถึงกุฏิก่อนเถอะมึงจะตบกระบาลให้สักฉาด แต่พอถึงกุฏิกลับปรากฏว่ามันยังไม่กลับมา นั่นเลยทำให้หลวงพี่ทั้งสองต้องเดินย้อนกลับไปตามหาแถวท้ายวัดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะไปพบว่ามันถูกผีไอ้เต้ยหลอกจนหมดสตินอนอยู่ข้างส้วมนั่นเอง ส่วนสาเหตุที่ผีไอ้เต้ยมาตามหลอกหลอนนั้นก็คงเพราะไม่กี่วันที่มันจะไปจมน้ำตาย ผมกับไอ้หลอดเคยรวมหัวโกงเอายางวง และลูกแก้วของมันไปจนหมดตัวนั่นเอง ด้วยเหตุนี้นับแต่นั้นผมกับไอ้หลอดคู่หูก็เลิกนิสัยคดโกงหรือเล่นเหลี่ยมกับเพื่อนด้วยกันไปโดยปริยาย ส่วนวิญญาณของไอ้เต้ย หลวงตาหลงก็ได้ทำพิธีสวดอัญเชิญดวงวิญญาณไปฝากตากะลียายกะลาในป่าช้าให้เป็นคนดูแล ไม่ให้ออกมารบกวนคนในวัดอีก นับแต่วันนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นผีไอ้เต้ยอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube หนุ่มพเนจร Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ